ครับ สวัสดีครับ ผมนาโต้นาราธิปนะครับ หรือว่าชื่อจริงว่านาราธิปปานแร่ครับ เรียกว่าพี่โตก็ได้ แต่ก่อนผมทำให้กับเดอะสตาร์ครับ ก็มีบี้สุกฤษฎิ์ อย่างเช่นเพลงจังหวะหัวใจ เพลงรักนะคะ เพลงโทรมาว่ารัก เพลงยังว่าง แล้วก็ยังมีน้องแกรนเดอะสตาร์ครับ เพลงสะกดใจ แล้วก็โดมจารุวัฒน์เพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตา แล้วก็ยังมีนัทศักดาธรด้วยครับ เพลงรักเธอคนเดียว แล้วก็มีวงร็อกวงหนึ่งครับ ชื่อวงเล้าโลมครับ แต่งเพลงทั้งชุดเลยครับ ทั้งชุดของวงเล้าโลมชุดแรกเลยครับ อย่างเช่นเพลงหยุดได้ไหม ฉันหยุดแล้วแล้วเธอหยุดได้ไหม แล้วก็เพื่อนกับแฟนแทนกันไม่ได้ แล้วตอนนี้ครับก็คือเมื่อไม่กี่ปีมานี้ครับ ก็มาทำค่ายตัวเอง ชื่อค่าย CM Cafe เป็นค่ายที่ทำวงไอดอล ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว ปัจจุบันจริงๆอ่ะก็คือมาทำเพลงให้กับศิลปินต่างๆ แล้วก็ค่ายต่างๆ โดยเฉพาะเพลงที่ล่าสุดที่เพิ่งออกไปครับ ชื่อเพลงน่ารักมั้ยไม่รู้ของ BUTTERBEAR หมีเนยครับ
จากการลงเครดิตทางช่อง YouTube BUTTERBEAR นะครับ ใน MV น่ารักมั้ยไม่รู้เนี่ยมีการลงว่า NP Team ฮะ MP Team นี่คืออะไรครับ มีใครบ้าง
NP Team ก็คือการเซตชื่อทีมขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะคือเราจะทำเพลงค่อนข้างหลากหลาย ผมก็เลยจะไม่ได้ใช้เครดิตของชื่อตัวเอง ก็จะกลายเป็นทีม และการบริหารงานก็เป็นทีมด้วยกัน ก็คือจะมีผมเป็นคนเขียนเนื้อร้องเป็นหลัก แล้วก็จะมีน้องเขียนเนื้อคนอื่นอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคนทำดนตรีชื่อ Snowman แล้วก็จะมีคนที่มาคอยร้องไกด์โดยเฉพาะเพลงผู้หญิงนะครับ เราต้องการผู้หญิงมาร้องไกด์ให้เป็นเสียงผู้หญิง ให้นักร้องผู้หญิงเอาไปฟังแล้วง่ายต่อการไปฝึก ก็คือน้องต้นข้าว แล้วก็จะมีน้องตะวันเล่นกีตาร์ให้ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีครูสอนร้องเพลงด้วยนะครับ ในทีมนี้ครับ NP Team เนี่ยจะมีครูสอนร้องเพลงสำหรับเวลามาเข้าห้องอัดนะครับ ก็จะมาคุมร้องโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกคนหนึ่ง
ทางทีมงาน BUTTERBEAR ติดต่อมาได้ยังไงครับ
ครับ
ที่ให้เรามาทำเพลง
มีเพื่อนผมใน NP Team เนี่ยแหละฮะรู้จักกับคนในบริษัทของ BUTTERBEAR ครับ ก็เลยรับงานมา
ได้ไอเดียมาจากอะไรต้องการสื่อถึงหมีเนยหรือแฟนคลับน้องหมีเนยยังไงบ้างครับ
เป็นโจทย์มาจากทางแบรนด์ BUTTERBEAR เลยครับ อยากจะให้เพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่จะสื่อแทนตัวตนของหมีเนย ให้หมีเนยเนี่ยมีความอยาก take care อยากดูแลเพื่อน อยากดูแลคนที่มาหา ให้มีความรู้สึกเป็นเพื่อนคนหนึ่ง แต่ว่าในเพลงอ่ะด้วยความที่มันเป็นเพลงเราต้องการให้มัน mass เราก็เลยหยิบยกภาษาที่มันเป็นภาษาวัยรุ่น ภาษาที่มันเกี่ยวกับความรักนิดนึง ก็คืออย่างท่อนฮุกอะครับ น่ารักมั้ยไม่รู้ แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยหยิบภาษาที่มันแบบ มันจะไปทาง mass ได้ ไม่ใช่จำกัดเฉพาะการให้กำลังใจอย่างเดียว เพื่อให้เพลงมันขยายผลได้ครับ
ก็เป็นการต้องการเขาต้องการสื่อถึงแฟนคลับของน้องหมีน้องเนยยังไงบ้าง
ก็ประมาณอยากให้น้องเนยอ่ะพูดถึงการให้มากกว่าได้รับผลตอบแทนกลับมา มันจะมีประโยชน์ในเพลงบอกชัดเจนเลยครับว่าเป็นแค่ Only Friend ไม่ต้องเป็น Only Fan อะไรอย่างเงี้ยได้ควงแขนกันก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเคยเหมือนประมาณว่าน้องเนยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับใช่ไหม
ใช่โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเงี้ยฮะก็เขียนไปให้ตรงกับโจทย์ที่แบรนด์ต้องการด้วยแล้วก็ต้องการให้มันมีคำอะฮะสื่อถึงแบบความรักใคร่การชอบหนุ่มสาวอะไรเงี้ยนิดนึงเพื่อให้มันไปแตะวัยรุ่นได้ให้คนแบบวัยแบบสักม.ปลายมหาลัยอยากจะมา cover อยากจะมาร้องตามกันด้วยอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวเพลงมันจะแคบไป
ในเครดิตเนี่ยขึ้นว่า BUTTERBEAR มาช่วยแต่งเนื้อด้วยน้องเนยมีส่วนร่วมยังไงบ้าง
จริงๆแล้วตอนเขียนนะครับเราก็เป็นภาษาแบบ NPT มานะครับก็เขียนแล้วมันก็จะมีภาษาแตะวัยรุ่นเยอะเยอะไปหน่อยก็จะไม่ได้ตรงกับตัวตนหรือว่าความรู้สึกของหมีเนย 100% แล้วหมีเนยก็เข้ามาแก้ภาษาให้เราแก้ว่าหนูอยากได้ภาษาหนูเขียนอย่างนี้คือหมีเนยมาแก้จริงๆครับแล้วก็ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับหมีเนยเป็นคนแต่งหมดเลย เก่งไหมครับหมีเนยเก่งไหมครับ
ยอดเล่าให้ฟังตอนที่คัดนักร้องมาร้องเพลงนี้หน่อย
โอ้คัดเหรอฮะจะคัดอะไรฮะหมีเนยเป็นคนร้อง <laughs> หมีเนยเป็นคนร้องครับหมีเนยเป็นคนร้องไม่ต้องมีการคัดอะไรทั้งสิ้นครับก็วางมาให้หมีเนยโดยเฉพาะครับหมีเนยเป็นคนร้อง
ตอนน้องร้องนี่ร้อนไหมครับในห้องนั้น
ครับ หมีเนยไม่ร้อนฮะมีเนยอยู่ข้างในตัวฮะ
น้องร้องกี่เทคน้องเยอะไหมหรือว่าทีเดียวได้เลย
ครับ ร้องไม่นานคือมันก็มีหลายเทคอยู่แต่ว่าร้องไม่นานครับร้องไม่นานเก่งเลยทีเดียว
โตได้มีส่วนร่วมในการคิดท่าเต้นไหมเพราะเขาในเพลงเขามีการเต้นด้วย
ครับ อ๋อเรื่องท่าเต้นผมไม่มีส่วนครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีแล้วก็คือเริ่มแกะท่าเต้นเองแล้ว
บรรยากาศตอนที่อัดเสียงที่สตูดิโอตอนที่น้องหมีเนยมาอัดเป็นยังไงบ้างครับเล่าหน่อยมีอะไรสนุกสนุกบ้าง
ครับ ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามาแก้เนื้อกันแล้วก็มาปรับคำมาอะไรเงี้ยก็สนุกครับสนุกเพราะว่าน้องเก่งมากน้องเข้าใจในเรื่องของเนื้อเพลงด้วยแล้วก็เรื่องภาษาอังกฤษน้องเก่งภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็คุยเล่นสนุกสนานกันครับแล้วก็ร้องก็ตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นอะไรเงี้ยครับก็ช่วยกันดู NP Team ก็เข้ามากันหลายคนครับ โดยเฉพาะครูสอนร้องเพลงใน NP Team นะครับ ก็สื่อสารกับน้องสนุกครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลยครับผม
คุณโตเคยทำศิลปินค่ายไอดอล CM Cafe ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วการที่มาทำเพลง BUTTERBEAR ช่วยให้ทำเพลงได้ง่ายขึ้นไหม
จริงๆไม่ค่อยเกี่ยวนะครับมันบังเอิญมากกว่าบังเอิญว่า color มันอาจจะมีความใกล้กันนิดๆหน่อยๆแต่จริงไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าแต่ละโจทย์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอันนี้โจทย์นี้เราทำให้หมีเนยครับเราไม่ได้คิดถึงอะไรตรงนั้นเลย
รู้สึกยังไงบ้างกับปรากฏการณ์ BUTTERBEAR ครับที่ได้ไปออก T-Pop Stage ด้วยอ่ะ
โอ้
อลังการงานสร้างดังมากที่ร้านก็มีคนมาต่อแถวแบบโอ้โห
ดีใจแทนผมเฝ้าดูอยู่ตลอดด้วยความที่เราแต่งเพลงให้เนาะเราก็เลยเฝ้าดูเฝ้าติดตามเฝ้าลุ้นพูดง่ายๆคือเชียร์เต็มที่อะไรเงี้ยฮะเหมือนเชียร์ทีมฟุตบอลอะไรเงี้ยฮะ ก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจแล้วเรารู้สึกภูมิใจแทนเรียกว่าไม่ต่างกับเจ้าของแบรนด์เลยดีกว่าเจ้าของแบรนด์อาจจะแบบโอ้โหแบบรู้สึกแบบตอนนี้นะเขาก็น่าจะแบบมีความสุขเราก็มีความสุขตามไปด้วยและโดยเฉพาะเราคิดตรงกันอย่างหนึ่งคือเราก็อยากสร้างความสุขให้กับคนอยู่แล้วการที่เราทำเพลงนี้เราก็อยากให้มันเป็นตัวแทนของความสุขที่หมีเนยถ่ายทอดความสุขไปให้กับแต่ละคนอยู่แล้วพอมันแบบมันเริ่มทำให้คนน่ะรู้สึกมีความสุขขึ้นหลายๆคนพูดว่าแบบมันเป็นการฮีลใจเป็นการแบบรักษาความรู้สึกจากโลกภายในอะไรของเขาเนี่ยฮะมันคือเรารู้สึกว่าเรา happy มากเลย น่าจะคล้ายๆกับเจ้าของแบรนด์แล้วก็ยังจะลุ้นต่อไป เพราะว่าตอนนี้มันคือ2 week 2 ล้านวิวนะ ซึ่งรู้สึกว่าเอ้ยแบบในยุคนี้มันแข่งขันกันเยอะ ซึ่งเพลงมันทำได้ขนาดนี้หรือว่าเราก็ถือว่า โอเคเลยนะ
ตอนที่เขาออก T-Pop Stage เขาบอกว่าซิงเกิลแรกแสดงว่ามันต้องมี2 3 4ตามมาป่ะ
แน่นอน เดี๋ยวจะมาเข้าห้องอัดแล้วครับ ซิงเกิลต่อไป กำลังเตรียมปล่อยแล้วครับ ปล่อยเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะต่อยอดไปได้อีกหลายเรื่องครับ ต้องมีซิงเกิลรองรับครับ
จะมาอัดประมาณเดือนอะไรพอบอกได้ไหม
ผมไม่แน่ใจว่าจะ launch เพลงได้ประมาณเมื่อไหร่ อันนี้เป็นแผนการตลาดของทาง BUTTERBEAR
ส่วนตัวของคุณโตเนี่ยคิดว่าจะมีการปั้นศิลปิน ในลักษณะของน้องเนยออกมาไหม
จะบอกว่าเราทำน้องเนยเนี่ยตั้งแต่เพลง It's BUTTERBEAR แล้วก็มาทำน่ารักมั้ยไม่รู้ คือเราเอา ความรู้สึกเอาใจเราเข้าไปใส่ ผมคงทำอะไรที่มาแข่งกับน้องเนยไม่ได้แน่นอน
โอ้
เพราะว่าเราเอาใจให้มันไปแล้ว
น้องเนย
โมเมนต์ดีๆ ควรมีต่อ ต่อได้ที่ dnext.